มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ปลาหยังเนาะ โอ้ย ปลากดไงครับ ปลากดไง โอ้ หลังนี่คันล่มครับ พุ้นนะครับ คันหมูบ แต่มันคือบ่ติงครับพี่น้อง นี่ครับ คือบ่ติง โอ้ หมูบกันเลย โอ้ โอ้ มีหยัด มีหยัด มีหยัดมือ หยัดมือ โอ้ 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 ปาด บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่เลย พุ้นนะ โอ้ ถึงคันล่ม เกือบมันถอนครับ เบ็ดหักครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งฮอย ฮอยมันลากเบ็ดครับ พุ้นนะ จนเป็นฮอยครับ ขับไปขับมาอยู่เบ็ดนะ ต้องใส่เบ็ดตีงครับ ไปขับมาครับ โอ้ นี่ในน้ำเลยครับ โอ้ อึ๊บ โอ้ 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 หลุด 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 หลุดพอดี หลุดพอดี <laughs> โอ้ ได้เหยียบข้อไว้พี่น้อง หลุดพอดีครับ <laughs> ครับผม ตอนนี้เราเข้ามาในบ้านนะครับ เบิ่งผลงานของครูไส้ครับ ของอ้ายเพิ่นนะครับ โอ้ ยางมันครับของเพิ่น 31 หลังของเพิ่นครับ เบิ่งได้เตรียมครับ ปลากด ของเพิ่นได้ค่อสอง ปลากดห้าครับ ได้เจ็ดแต้มครับ ป๊าด ยางหมานครับ ของผมมีตัวเดียว <laughs> ปลากด ปลากดตัวเดียวครับ แต่ว่างามครับ ปลากดใหญ่ <laughs> เพราะเดี๋ยวว่าปลากดใหญ่อยู่ครับ <laughs> นะครับ รอบแรกนะครับ หิวข้าว เข้ามากินข้าวในบ้านนะครับ กินข้าวแล้วจั่งสิออกไปใหม่ครับผม นี่ครับ เมนูเฮามื้อนี้ว่าสิต้มครับ ต้มปลากดครับผม ผลประกอบการของเมื่อคืนนี้นะครับ ซุมหนึ่งมันซีดนะครับ ว่าสิเอาไว้เทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ ซุมปลาเบ็ดเมื่อคืนนี่นะครับ นี่ครับ ครับผม สวัสดีครับ มาพ้อกับครูโอนะครับ ไทบ้านสไตล์ครับ มื้อนี้เปิดฤดูกาลนะครับ พี่น้อง มาหาเลาะใส่เบ็ดครับ นี่ครับ บ่ได้กลับบ้านนะครับ ปิดเทอม เพิ่นได้เฝ้าโรงเรียนนะครับ ก็เลยมาหาอยากหากินนี่แหละครับผม ครับ ใส่ห้วยมากับอ้ายครับ ครูอยู่โรงเรียนนะครับ นี่ครับ ใส่คนละฝั่งครับ <laughs> แต่สิสั้นส่งยางยากครับ พี่น้องครับ <laughs> แต่สิลองเบิ่งนะครับ มื้อนี้มาในเหยื่อฮวกครับ นี่ครับ ฮวกเฮา <coughs> ใส่ละ <laughs> เปิดบ่ขึ้น นี่ครับ ฮวกเฮาครับ <laughs> กับเบ็ดเฮา 40 หลังครับ แต่ใส่บ่หมดดอกครับ พื้นที่ว่าละครับ พื้นที่มันสิจำกัดนะครับ ก็สิใส่จากนี้ไปฮอดประมาณโค้งนั่นแหละครับ โค้งทางหน้าแหละครับ ก็สิย่างบ่ได้ มันสั้นโพดครับ ก็สิสลับมาใส่ฝั่งทางหลังนี่ครับ คันบ่เมื่อยก่อนนะครับ <laughs> เอา เดี๋ยวไปใส่เบ็ดก่อนนะครับ มันสิค่ำก่อนครับผม ครับผม นี่ก็เวลา 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ โดยประมาณ ลงมายามเบ็ดครับ ได้ใส่เบ็ดอยู่ประมาณ 20 กว่าหลังครับ ไอ้ห้วยมันสั้นครับพี่น้อง นี่ครับ ลงยากจังซี่แหละครับ มีหม่องใส่ย่างยากครับ ตัวมื่นตะลุยตะลุยอยู่ โอ้ย ใส่ละทางไปเฮา เบิ่งกันครับ สิเป็นจังได๋ เบิ่ง หลังนี้ครับ ยังอยู่คือเก่าครับ ทางพุ้นนะครับ มันสั้นครับ บ่ได้ใส่ครับ ไปยาก <laughs> ส่วนฝั่งทางพุ้นอ้ายเพิ่นใส่เนาะครับ ครูเพิ่นใส่ครับ เอา นี่ครับ ย่างนำสิล่ะ ห้วยก็ห้วยน้ำใสนะครับ บ่เคยมาจักเทื่อ อู้ มีหนวบครับ มีหนวบทางหน้า มีหนวบ พี่น้อง นะครับ นั่น ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งดู มันปลาหยังนะครับ นั่น โอ้ หนบๆ หนบๆ เลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ กล้องเขาคือบ่โฟกัสวะ เดี๋ยว หาหม่องตั้งเหยื่อก่อนครับ โอ้ย เบิ่งครับ ปลาหยังเนาะ โอ้ย มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ปลาหยังเนาะ โอ้ย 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 ปลากดไงครับ ปลากดไง โอ้ ขึ้นโคตร ว้า นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลากดใหญ่ครับ โอ้ย เหลืองหุย เหลืองหุย ครับ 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 <laughs> เอา ทำการตัดแยงมันนะครับ อันตรายครับ อันตราย ตัดบ่เข้าเลยครับ นี่ โอ้ย มาแล้วครับ แต้มแรกครับ โอ้ย อย่างงามครับ อย่างงาม นะ เข้าถุงเฮา เข้าถุง เนี่ย เรียบร้อยครับผม นะครับ หลังจากเฮาได้ตัวแรกมาแล้ว ย่างมาอีกสามสี่ ใส่อยู่นี่ประมาณเจ็ดนะครับ มันใส่ต่อเนื่องยาวบ่ได้ครับ มันเป็นช่วงเป็นพักเป็นตอนนะครับ นี่ประมาณเจ็ดหลัง <coughs> ยังอยู่คือเก่าครับ สบายดีเหมือนเดิม เดี๋ยวอีกทางนี้ อีกประมาณหลังสองหลังสุดท้ายครับ โอ้ ย่างยากแฮงพี่น้อง <laughs> ล้มลุกคลุกคลานเลยครับ พุ้นนะ ปลาขาวเต้นออก หลังนี้ เสียบ มันเสียบยากครับ บางหม่องก็ได้เสียบเลิก อันหย่อนเหยื่อลงเลิกนะครับ ตัวมันล่มนะครับ หลังนั่นก็หลังสุดท้ายแล้ว ไม่มีอะไรครับ จะได้กลับคืนแล้วครับ <laughs> เจ็ดหลังได้แต้มหนึ่งนะครับ อยู่นี่ครับ เป็นหมายแรกที่เราใส่นะครับ เพิ่นอ้ายเพิ่นได้ปลากดสามตัวครับ งามอยู่ว่าซั่นครับ ถืกแล้วบ้าน โอ้ สามตัวว่าซั่น อยู่นี่ได้ใส่หมายแรกที่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ก่อนที่ลงมานี่ ใส่ได้ฮอดนี่ครับ มันล่ม <laughs> ได้ใส่อยู่ประมาณ 10 หลังครับ นี่ครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ <laughs> เพิ่นถืกอยู่ช่วงนี้แหละครับนี่ ฟังทางนี้ครับ สามตัว <laughs> แต่เฮาทางนี้ย่างก็ยาก ล้มก็ล้ม <laughs> ไปเรื่อยๆ เอา ตายบ่นี่ คือบ่ดิ้น อึ๊บ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ยังอยู่เหมือนเดิม <coughs> ไม้ไต่ฝายเฮานะครับ ประมาณ 10 หลังเฮาใส่ไว้นะครับ หลังนี้เหยื่อปกติครับ ยังดิ้นอยู่ครับ หลังนี้เหยื่อยังอยู่คือเก่าครับ <laughs> นี่ครับ ไต่ฝายยังไต่ เมื่อกี้เฮาใส่อยู่เทิงพู้นครับ <laughs> โอ้ย หม่องใส่ก็หาหม่องใส่ยากเนาะ หาก็ฮกๆ แน่แล้วครับ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เหยื่ออยู่คือเก่าครับ เบิ่งหลังนี่ดู เป็นจั่งใด อันนี้ก็ยังตายปะครับ ยังดิ้นอยู่ครับ <laughs> ครับผม ตอนนี้เราเข้ามาในบ้านนะครับ เบิ่งผลงานของครูไส้ครับ ของอ้ายเพิ่นนะครับ โอ้ อย่างหมานครับของเพิ่น 31 หลังของเพิ่นครับ เบิ่งได้แต้มครับ ปลากด ของเพิ่นได้ปลาค่อสอง ปลากดห้าครับ ได้เจ็ดแต้มครับ ป๊าด อย่างหมานครับ ของผมมีตัวเดียว ปลากด ปลากดตัวเดียวครับ แต่ว่างามครับ ปลากดใหญ่ <laughs> พอได้ว่าปลากดใหญ่อยู่ครับ <laughs> นะครับ รอบแรกนะครับ หิวข้าว เข้ามากินข้าวในบ้านนะครับ กินข้าวแล้วจั่งสิออกไปใหม่ครับผม ครับผม มาเบิ่งหมายสุดท้ายเฮาครับ ไปส่องมาแก มีอีกแต้มครับ โอ้ ล้ม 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 ไปเรื่อยๆ ครับ <laughs> มื้อนี้เป็นไงเนาะครับ โอ้ หกหลาย หกหลาย ทั้งหกทั้งสั้น น้ำก็พอน้ำครับ <laughs> ว่ายัง โอ้ ล้ม <laughs> ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ หลังเขาถืกปลากดใหญ่เหมือนกัน มิดครับรอบนี้ <laughs> ล้มครับ มีอีกแต้มบ่เนาะครับรอบนี้ ของอ้ายเพิ่นน่ะถืกอยู่ว่าซั่น ทางเฮาใช้ทางสั้นนะครับ ย่างยาก อึ๊บ อยู่คือเก่าครับเนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ ครับ ได้อยู่ประมาณสามหลังสุดท้าย นี่ยังอยู่คือเก่าครับ โอ้ เสียงเศร้า เมื่อย <laughs> บ่ได้ย่างใส่เบ็ดโดนนะครับ คือการเบิ่ง เอ้า ทางหน้ามีติงครับ ทางหน้ามีติง ปลาหยังเนาะ ตั้งเหยื่อก่อน ตั้งเหยื่อก่อน สำคัญที่สุดคือหม่องตั้งเหยื่อครับ เดี๋ยวขวมแท้เนาะบัดนี้ <laughs> เอา ได้แล้ว เบิ่งครับ ปลาหยังบัดนี้ อึ๊บ ปลาหยังเนาะ มาเบิ่งครับ ปลาหยังบัดนี้ โอ้ ปลากดครับ ปลากด อึ๊บ โอ้ โอ้ นี่ ปลากดครับ โอ้ นี่ครับ โตปลากดเฮา โอ้ย จับดีๆ ก่อน นี่ใส่มือครับ นี่ โอ้ กินเข้าตาพอดีครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ สวยๆ ได้การครับ เดี๋ยว เราต้องปลดอาวุธมันก่อน อันตรายครับ ต้องปลดอาวุธมันก่อน นี่ คือบ่เข้าเนาะบัดนี้พี่น้อง ไกเริ่มบ่เข้าแล้ว เอา โอ้ หนีบมือเจ้าของพี่น้องเอ้ย ได้เลือดเลย นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ ครับผม สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับ หมายหน้าฝายครับ สิพยายามหมายทางใต้ก่อนนะครับ <laughs> เมื่อคืนนี้รอบที่สองนะครับ ได้ปลาตัวเดียวครับ นอนเลยครับ <laughs> เมื่อยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ สิมีแต้มให้ได้เบิ่งบ่นะครับผม ครับ บรรยากาศหมายข้างล่างนะครับ บ่มีหยังเกิดขึ้นครับ เหยื่อก็บ่หล่อนครับ แสดงว่า นี่ครับ มันบ่ค่อยมีปลาป่ะครับ บ่มีเลย เพราะว่าเหยื่อบ่หล่อนนะครับ เหยื่อยังอยู่คือเก่าอยู่ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เบิ่งนี่เด้อ เหมือนเดิมครับ <laughs> ครับผม หมายเมื่อกี้นี่ใต้ฝายนะครับ 10 หลัง บ่มีจักแต้มครับ เอาหมายนี่ หมายไกที่เฮาใส่ไว้ ที่เฮามาสองรอบก็ได้ปลากดทั้งสองรอบนะครับ หมายนี่ เจ็ดแปดหลัง จะคือบ่ อึ๊บ อึ๊บ ว้า ทางสั้นลงยาก เบิ่งหลังแรก ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยังอยู่คือเก่าครับ <laughs> นี่ครับ มันสั้นจังซี่นะครับ มันย่างยากครับ <laughs> ลมพร้อมมาที่นี่ครับ ครับผม ยามมาแล้วสามหลัง สี่หลังนี่แหละครับ มิดจีรีครับ หลังนี่คันล่มครับ พุ้นนะครับ คันหมูบ แต่มันคือบ่ติงครับพี่น้อง นี่ครับ คือบ่ติง โอ้โห เลย โอ้ โอ้ มีหยัด มีหยัด มีหยัดมือ หยัดมือ โอ้ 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 ป๊าด บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่เลย พุ้นนะ โอ้ ถึงขั้นล้ม เกือบมันถอนครับ เบ็ดหักครับพี่น้อง นี่ครับ คันหักเลยครับ นี่ หักเลย <laughs> หักเลย ผมว่าคือล้มคักแท้ คันเบ็ดก็ มันก็ได้หลายปีแล้วเนาะครับ ปี 2 ปีแล้ว ได้หักเป็นธรรมดา <laughs> ป๊าด ตัวปลากดพี่น้องเอ้ย เหลืองอุยหุยครับทางนี้ โอ้ คักครับ อึบ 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหลืองอุยหุยครับ เอ้ย ได้การเลยครับ เข้าตาครับ ปวดบวกมาบ่ทีนี้ ไปยังไงเนาะ นะครับ อุ้ย งามหลายพี่น้องเอ้ย ปลากด มาเบิ่งเบ็ดครับทีนี้ นะครับ หักเลยครับ เบ็ดนี่ครับ นี่ นี่ครับ ว่าอยู่เบ็ดคือหมูก็แค่ <laughs> ครับ เป็นปลาค่อนี่ย่านบ่ได้กินอยู่ครับ <laughs> เหลืออยู่สามหลังสุดท้ายนะครับ มันได้ย่างวนกลับ เพราะว่าทางหน้ามันไปบ่ได้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไร แต่หลังข้างหน้านี่ส่งเป็นติ่งๆ เชือกเข้าเบ็ดเป็นติ่งๆ ครับ เป็นปลาหยังฮะนะ โอ้ มาแล้วครับ ติ่งๆ พุ้นนะ พุ้นนะ ยังมาไก่ยังชั่วเขาเห็นบ่นี่ ปลากดครับ ปลากด พี่น้อง ปลากดอีกแล้ว โอ้ นี่ครับ งามๆ เลย ปลากดใส่งามๆ เลย อึ๊บ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มพี่น้องเอ้ย มาแล้วอีกหนึ่งแต้มครับ พุ้นน่ะ เสียง มีเสียงคู่พร้อม โอ้ มันเกี่ยวเบ็ดครับ นะครับ เลือด อีกหนึ่งแต้มครับ อีกหนึ่งแต้ม ครับ นี่บรรยากาศหมายหน้าฝายนะครับ นี่นะครับ <laughs> มิดจิลี่ไหมครับพี่น้อง มีปลาบ่อนตัวหนึ่งอยู่หม่องทางหน้าครับ มันจะเป็นหลัก หลักน้อยๆ อยู่ข้างหน้าครับ นี่ครับ มีเสียงปลาบ่อนปลาสวบ มันกินเบ็ดหรือจั่งใดบุนี่ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ <laughs> แต่คือมิดอีกแล้ว มีเบ็ดบ่หม่องหั้นนะ อันนี้ก็อยู่คือเก่าครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับ หลังนี่แหละครับ ที่ว่าทรงมีปลาบ่อนนะครับ ไอ้ปลาสวบก็ยังปลาตีเบ็ดนี่บ่รู้ว่าปลาข้างนอกเบ็ดหรือปลาในเบ็ดนะครับ โอ้ เห็นแต่สันหลังครับ ปลากดใหญ่ครับ ปั๊บ นี่มันดงปลากดตัวนี่ครับ นะครับ ตัวปลากดครับ อยู่ในน้ำ เบิ่งฮอย ฮอยมันลากเบ็ดครับ มันน่ะ จนเป็นฮอยครับ ขับไปขับมาอยู่เบ็ดนะ ต้องใส่เบ็ดตีงครับ ไปขับมาครับ โอ้ นี่ในน้ำเลยครับ โอ้ อึ๊บ โอ้ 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 หลุด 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 หลุดพอดี หลุดพอดี <laughs> โอ้ ได้เหยียบข้อไปพี่น้อง หลุดพอดีครับ <laughs> โอ้ นะครับ ได้เหยียบไปครับ ผมยามเสร็จเรียบร้อยครับ หมายหน้าฝายนะครับ <laughs> เบ็ด 10 หลังครับ หมายนี่ ได้ปลาตัวหนึ่งครับ ปลากดตัวบางอย่างนะครับ เกือบหลุดครับ <laughs> ตีนเหยียบหัวไปทันพอดีครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับ ว่าอ้ายเพิ่นจะได้จักตัวเนาะครับ แล้วเบิ่งภาพรวมนะครับ มันสิเป็นจั่งใดนะครับ เป็นตามาอีกบ่นะครับ ของอ้ายเพิ่นว่าถ้าบ่หลุดนี่ โอ้ คักขนาดครับ ทางฝั่งเพิ่นใส่อันเบ็ดไอ้น้อยเบอร์หยัง สลามเบอร์ 12 นะครับ แต่บ่มีปลาเสี่ยมเนาะ หมายนี่เนาะ มีแต่ดงปลากดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแต้ม เจ็ดกับปลาเสียบธง <laughs> ของผมก็สิได้อยู่ประมาณสามแต้มครับ ครับ สามแต้ม นี่ครับ โอ้ย เหลืองไอ้ห้วย อึ๊บ คือบ่ขึ้น นี่ครับ มีสามแต้มนี่แหละครับ โอ้ย ขอท่าครับ นะครับ โอ้ย มีแต่ขี้เดียดขนาดเลยตัวนี้ โอ้ย บักใหญ่เลยครับ <laughs> นี่ครับ ผลงานรอบเช้านะครับ เมื่อคืนรอบสองนี่ได้ ผมได้แต้มเดียว ของอ้ายเพิ่นได้สามแต้มนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ หมายนี่ครับ ครับผม สรุปผลงานตอนเช้าครับ สองคนผมได้ ตอนเช้าได้สามเนาะ อ้ายเพิ่นได้หลายอยู่ครับ <laughs> นี่แหละครับ ผลงานรอบสองครับ ตอนเช้านะครับ ซุมได้เมื่อคืนอัดฟรีซไว้แล้วครับ โอ้ ถือว่าได้การครับ หมายนี่ครับ ออนซอนนะครับ ว่าดงปลากดนะครับ ออนซอนตัวปลากดงามครับ นี่ครับ เมนูเฮามื้อนี้ว่าสิต้มครับ ต้มปลากดครับผม ผลประกอบการของเมื่อคืนนี้นะครับ ซุมหนึ่งมันซีดนะครับ ว่าสิเอาไว้เทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ ซุมปลาเบ็ดเมื่อคืนนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ หม้อฟดบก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 นะครับ ปลาลงไปครับ อุ้ย นี่นะครับ อุ้ย คักขนาดนี้ครับ จ้า โอ้ย 3 ตัวโล ปลากด เออ บ่เกี่ยวกับผู้ถ่ายเด้อ เออ
เอ้า
ลงไปบัดนี้เนี่ย